สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ผมมารีวิวพิณนะครับ เป็นพิณโปร่งครับ <coughs> นะครับ พิณโปร่งสวยงามนะครับ ตัวนี้ส่งทางลำพูนนะครับเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสั่งมา เพิ่นว่า โอ้ ถืกใจหลายว่าซั่นนะครับ อยากได้เสียงแนวนี้มาโดนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ตัวนี้เป็นนะครับ สามสาย 16 เฟสนะครับ 16 เฟส มันสิเพิ่มหม่องนี้มานะครับ เพิ่มตัวฝาชาร์ปหม่องทางในมานะครับเนาะ เพื่อที่ว่าสิให้เฮาเล่นลูกเสียงแปลกๆ <laughs> ในบางลาย อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น เนี่ยครับ ลูกนี้ ซึ่งนะครับ พิณสามสาย 15 เฟสนะครับ เล่นบ่ได้ เพราะว่าบ่มีเสียงฝาชาร์ปสูงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บ่มีเฟสหม่องนี้ ก็เลยเล่นบ่ได้ในลูกสำเนียงหม่องหนึ่งนั่นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเล่นได้นะครับ <coughs> ให้ผ่าไม้ลูกชิ้นก็ได้ <laughs> ผ่าไม้ลูกชิ้นจักเคิ่งหนึ่ง เอามาติด เอากาวฮ้อนหยอดจักหน่อยหนึ่ง ลองมาติดเบิ่งนะครับ ให้มันพอดีกับเฟสที่เฮามีอยู่ ใส่ตัวฝาชาร์ปเพิ่มเข้าไป มันก็สิได้สำเนียงแปลกๆ คืออย่างผมดีดเบิ่งหนึ่งนั่นนะครับ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้นะครับ มีหลายโต มีหลายรูปแบบนะครับ สามารถนะครับ จัดให้ได้ บ่ว่าสิเป็นพิณโปร่ง พิณโปร่งไฟฟ้านะครับ หรือว่าพิณไฟฟ้านะครับ หรือว่าสิเป็นอุปกรณ์เอฟเฟกต์ หรือว่าสิเป็นสายสะพาย มีทุกอย่างนะครับ ครบจบที่ APW นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สิติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของผมนั่นก็ 087 ครับ 932 2717 087 932 2717 นะครับเนาะ หรือว่าสิทักไลน์ ID เบอร์นี้ก็ได้ หรือว่าสิเป็นอีก ID นะครับ ก็สิเป็น APIWAT 6325 APIWAT นะครับ 6325 นะครับ อีก ID หนึ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านหลายๆ นะครับ พบพ้อกันมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ